สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปกวางโจวเซินเจิ้นนะครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะเดินทางนะครับด้วยรถไฟความเร็วสูงจากกวางโจวไปเซินเจิ้นแต่สิ่งที่น่าสนใจเนี่ย ก็คืออันนี้ครับณตอนนี้นะครับทองคำทุบลงมา 5,000 เกือบจะ 6,000 จุดแล้วนะฮะ นี่เลยครับด้วย setup ง่ายๆนี้นะครับ DZV โซน 2 บวกกับเครื่องมือ GS นะครับที่บอกสัญญาณ sell มาใน Time Frame M5 นาทีนะครับซึ่งเป็นหลักการที่ผมเนี่ยใช้ในการ scalping นะครับกับออเดอร์นี้ 5,000 ถึง 6,000 จุดครับเพื่อนๆเครื่องมือตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือที่พาเราเนี่ย ได้มาเทรดกินเที่ยวนะครับอยู่ที่กวางโจวเซินเจิ้นในทริปนี้ นะครับมาดูกันว่าเดี๋ยวผมไปถึงเมืองเซินเจิ้นแล้วจะอัปเดตให้ดูว่าจะสวยสักแค่ไหนนะครับเขาบอกว่าเป็นเมืองที่เป็นเมืองแห่งนวัตกรรมแล้วก็เทคโนโลยีสตาร์ทอัพนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ Let's go และตอนนี้นะครับเราถึง เซินเจิ้นเรียบร้อย ตอนนี้จะเดินเที่ยวเซินเจิ้นไปนะครับพร้อมกับเพื่อนๆใน Community Trade แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยหลายๆคนกดออเดอร์ buy กันมาเนี่ย ฟ้ากันเพียบเลยนะครับเดี๋ยว อัปเดตสถานการณ์ให้ดูครับเพื่อนๆนี่นะครับระหว่างเดินเนี่ยจานริวกดไปแล้วเมื่อกี้ยังไงสิ
กดไปแล้ว
ไหน buy มาไหนดูขอดูออเดอร์หน่อย
อันไหน
นี่กดเบาๆกดเบาๆกำไรกี่เหรียญครับตัวนี้
ตอนนี้
เมื่อกี้โอ้โหพอร์ตฟ้ามากเลย
คือเทรดตามระบบมา TP ทุกครั้งเลย ตั้งแต่ต้นเดือน
ไหนตอนนี้เราบวกกี่เหรียญ
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้บวก600เหรียญ
บวก600กว่าเหรียญดูสิ นี่นะครับ600กว่าเหรียญนะครับ โอ้โหสุดยอดพี่นันดาบวกกี่เหรียญ
วันนี้
เนี่ย
บวกมา
ไหน
600ครับ
600เหรียญโอ้โหไม่ธรรมดา ดูนะฮะแต่ละคนพี่จอยนี่สาวสวยอีกหนึ่งคน บวกไปกี่เหรียญครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังขึ้นค่ะเป็น300เหรียญ
โอ้โห300เหรียญ สุดยอดจริงนะฮะเราได้ค่าเที่ยวเซินเจิ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับเรามาถึงพิพิธภัณฑ์อยู่ที่เซินเจิ้นทุกคน ข้างหลังคือแบบอลังการและก็สวยมากครับ โอ้โห ดูครับเป็นเมืองแบบแห่งนวัตกรรมเป็นเมืองแห่งอนาคตจริงๆ ตอนนี้ผมก็อยู่เมืองเซินเจิ้นนะครับ ซึ่งเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมของจีนเลยนะ แล้วก็มีเหล่าบรรดาสตาร์ทอัพนะครับ เป็น tech startup เนี่ยมากมายนะอยู่ในเมืองนะครับ ดูวิวเมือง คือเป็นเมืองที่แบบมองมุมไหนก็รู้สึกว่าเป็นเมืองที่ไฮเทค เป็นนวัตกรรมและก็ทันสมัย คือตรงกับคอนเซปต์ช่องของผมเลยนั่นก็คือชื่อช่อง Pok Innovest Pok Innovest เนี่ยคือ Pok คือชื่อผมเลย ส่วน Innovest เนี่ยย่อมาจากอย่างนี้ครับ Inno แปลว่า Innovation ส่วน Invest เนี่ยแปลว่าการลงทุน ก็คือเกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยต่างๆ พวก AI เทคโนโลยี นวัตกรรม IT รวมกับการลงทุน นี่คอนเซปต์ของช่องผมเลยนะครับ ซึ่ง In เนี่ยก็มาจากคำว่า Incredible แปลว่าการเติบโต Inspiration ทำจากแรงบันดาลใจ แล้วก็ Infinity นะครับที่แปลว่าไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งการเติบโตแบบไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเอง คือในวันนี้ผมรู้สึกว่าได้เข้ามาดูประวัติศาสตร์นะครับในพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้เนี่ยเห็นได้ว่าโอ้โหเมืองเขาพัฒนาเร็วมากเพียงแค่ประมาณ 40-50 ปีเท่านั้น 40 กว่าปีอะครับ คือมันเปลี่ยนแปลงเมืองจากแบบชาวประมงเล็กๆ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆ ตอนนี้เป็นเมืองที่ใหญ่มากที่มีนักลงทุนสตาร์ทอัพธุรกิจเนี่ยมาเปิดมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูหลายๆมุมพร้อมกับวันนี้นะครับอยู่กับ Community Trade เหมือนเดิม มาดูกันว่าเราจะเทรดกินเที่ยวเรื่องเดียวกันเนี่ยถอนกันสนุกกันขนาดไหน Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าลอยฟ้านะครับ ซึ่งอยู่ความสูงเนี่ยประมาณ 300-400 เมตรจากพื้นดินเลย ตอนนี้อยู่ที่เซินเจิ้นครับโอเบเซินเจิ้นนะครับ ซึ่งข้างหลังเนี่ยก็จะเห็นวิวทะเลนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยก็จะเป็นวิวเมืองแบบสวยมากครับเพื่อนๆครับ แต่เนื้อหาประเด็นที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงว่าณตอนนี้ครับเราอยู่บนจุดสูงสุดเลย และทองคำเนี่ยก็ขึ้นสูงมาก ปัจจุบันนะครับประมาณ 4,100 บวกๆนะครับ เท่าที่จำตัวเลขไม่ผิดอัปเดตล่าสุด แล้วก็ไปเนี่ยไกลเลยนะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆเทรดเดอร์ใน community ว่าในจังหวะที่ทองคำขึ้นสูงๆ เหมือนกับกระเช้าของเราเนี่ยขึ้นสูงๆเหมือนกัน มีหลักการเทรด มีวิธีคิดยังไงในการเล่นในจังหวะทองคำ all time high แล้ว all time high อีกแบบนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้ว let's go กับคนแรกนะฮะ จานเบเทอร์นะครับ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ที่โอเบ
โอเค
เซนเจิ้นนะครับ ซึ่งอยู่จุดที่สูงมาก เหมือนกันกับทองคำเลย ตอนนี้ก็อยู่สูงเหมือนกัน
สูงกว่าน้ำทะเลประมาณ100
อยากจะถาม
เมตร
เกินประมาณน่าจะ300 เมตร อยากจะถามจารย์เบเทอร์หน่อยว่าในจังหวะที่ทองคำขึ้นสูงๆแบบนี้เนี่ยจารย์เบเทอร์มีกลยุทธ์การเทรดแล้วก็วางใจยังไงกับทองคำ all time high แล้ว all time high อีกครับ
ได้เลยก็นะครับขอสั้นๆก็แล้วกันเพราะว่ามันเรียบง่ายเหลือเกิน นั่นก็คือเน้นนะครับย่อ buy follow trend จะดีกว่า เพราะแรงมวลมหาประชาคือกำลังขึ้นด้านบน
ครับ
นะครับ ฉะนั้นผมเข้าใจดีเลย ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือแม้กระทั่งคนที่ชอบเทรดแบบกลับตัวเหมือนผมเองเนี่ยจะหาจุด sell อย่างเดียว แต่กำลังจะบอกว่าเมื่อเข้าสู่สภาวะไร้ซึ่งแนวต้านครับทองคำอาจจะไม่กลับตัวก็เป็นไปได้ ฉะนั้นใครที่คิดอยากจะสวนเทรนนะครับหรือแม้กระทั่งอยากจะ sell ในจังหวะที่มันแบบปลายไส้เลยแล้วก็หวังว่ามันจะทิ้งลงมาแรงๆ อันนั้นก็อาจจะยากนะครับถามว่าเกิดได้ไหมเกิดได้แต่ยากมากเลย ฉะนั้นครับกลยุทธ์คือเน้นย่อ buy ครับเข้าโซน free BR นะย่อมาจากแนวต้านกลายเป็นแนวรับย่อแล้วขึ้นเลย ถ้าเป็นเครื่องมือที่ผมแนะนำเป็นเครื่องมือ TTS หรือว่า Trend Tunnel ตามเทรนนั่นเองครับผม ก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับตอนที่มันสูงๆและนะครับทองคำขึ้นเป็นเทรนครับผม
นี่โอ้โหขอบคุณจารย์เบเทอร์เวลตุเนียนมากๆเลยครับ ไปที่คนถัดไป คนถัดมาครับ อาจารย์โฟนนะฮะอาจารย์โฟนตอนนี้เราอยู่สูงมากเลย จากพื้น เหมือนกันกับทองคำ all time high แล้ว
เฮ้ย
all time high อีก
เฮ้ย
อยากจะถามหน่อยว่าอาจารย์โฟนมีกลยุทธ์มีวิธีคิดยังไงในการเทรดตอนทองคำขึ้นสูงๆและ all time high แบบนี้
ตอนทองคำขึ้นสูงแบบนี้เนี่ยอันแรกต้องใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนนะครับไม่ต้องกลัวตกรถขนาดนั้นเพราะสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม ครับ
มีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับแต่แน่นอนเมื่อมันขึ้นต่อเนื่องแบบที่ไม่มีอะไรต้านแบบนี้จริงอย่างผมเองเนี่ยก็ใช้ตัว Tunnel
ครับ
นะครับตัว TTS แหละในการช่วยถ้าเกิดว่ามันลงมาเนี่ยเราก็รอจนเกิดสัญญาณแต่ถ้าเป็นปกติเนี่ยตอนที่กราฟมีสวิงเนี่ยคือไม่ขึ้นขนาดนี้นะจะต้องรอ1ชั่วโมงนะโดยส่วนตัวแต่ทุกวันนี้ใช้
อืม ครับ อืม
M1 นะครับ
ครับโอ้โฮ
ก็แต่ว่าก็ยังใช้กลยุทธ์เหมือนเดิมก็คือต้องวางใจใจเย็นๆนะครับแล้วก็เข้าก็รอให้ได้คือสุดท้ายถ้าจริงๆ
อา
mindset ประมาณเนี้ยคีย์เนี่ย ใช้ได้ทุกกับสภาวะตลาดเลย
โอ้โห ขอบคุณจารย์โฟน Trading Zone ครับผม ไปที่คนถัดไป โอเคครับจารย์ต้อง ตอนนี้เราอยู่ที่บนกระเช้าสูงมาก เหมือนกับทองคำเลย all time high แล้ว all time high อีก อยากจะได้วิธีคิดกับวิธีการของอาจารย์ต้องหน่อยว่า มีกลยุทธ์และวิธีคิดยังไง ในการเทรดตอนทองคำ all time high แบบนี้ครับ
อุ้ยสบายเลย all time high เนี่ย
ครับ
คือตลาดมันเฉลยแล้วว่าเทรนด์มันชัดเจนมาก สิ่งที่เราต้องทำก็คือ follow ไปตามเทรนด์เพราะเราไม่ใช่เจ้ามือไม่ใช่รายใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตามเทรนด์ให้ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเทรดตามเทรนด์ก็ง่ายทีเดียว
ครับ
ย่อ buy
ย่อ buy เท่านั้น
ย่อหาโซนแม่นๆนะครับ แล้วก็กลับตัว follow ไปตามเขานะครับ การ sell เนี่ยก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ขาขึ้นที่รุนแรง ดังนั้นเนี่ยน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง ของจริงต้องว่ายน้ำไปตามกระแส แบบนี้เราจะว่ายไปได้ไกลนะครับ
นี่โอ้โหขอบคุณจารย์ต้องมากนะครับ เทรดตามเทรนด์เหมือนพายเรือตามกระแสน้ำเรียบง่ายครับผม
ถูกต้อง ไปได้เร็วแน่นอน
ไปกันต่อ ต่อมานะครับ เราอยู่กับพี่ฤทธิ์ Empower
ครับ
นี่ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนกระเช้าที่สูงมาก คือมองเห็นวิวเมืองหมดเลย เหมือนกับทองคำเลยพี่ฤทธิ์ all time high แล้ว all time high อีก ถูกต้องอยากจะขอเนี่ย key ของพี่ฤทธิ์หน่อยว่า ณ ปัจจุบันเทรดตอนทองคำ all time high มีกลยุทธ์แล้วก็วิธีคิดยังไงในการเทรดครับ
อ๋อโอเคได้เลยครับคือเนื่องจากทองขึ้นมาแบบนี้ต้องบอกว่าทองเนี่ยไร้ซึ่งแนวต้านนะครับแนวต้านมีไว้ทะลุนะครับแนวรับเนี่ยเรามีไว้ buy นะครับนี่โครงสร้างที่เรามองง่ายๆแต่ตอนนี้เนื่องจากมันยังไม่เห็นความชัดเจนของตลาดนะครับเราไม่จำเป็นต้องรีบแน่นอนครับทองไม่ขึ้นก็ลงนะครับแต่เราเองจะเป็นคนคนหนึ่งที่รีบจนเกินไปถ้ารอจังหวะให้มันเกิดชัดเจนให้เขาเห็นได้ว่าจุดนี้เป็นจุดที่มีโอกาสกลับตัวได้เราค่อยเข้าแต่สุดท้ายถ้าเรามีแผนในการเทรดที่ชัดเจนครับ เราเทรดตามแผนได้เลยเพราะสุดท้ายทองไม่ขึ้นก็ลงถ้าเราทำซ้ำตามระบบได้นะครับยังไง win rate ก็กลับมาที่เท่าเดิมเพราะตลาดนี้ไม่มีคำว่าขึ้น 100% หรือลง 100% แน่นอน
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณพี่ฤทธิ์มากครับ โอ้โห โอเคนะครับ ก็ EP นี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่สุดยอดมากๆนะครับ เพราะว่าเราก็ได้สัมภาษณ์แนวคิดนะครับ และกลยุทธ์ของแต่ละคนเลย สรุปสั้นๆนะครับ คือในสภาวะที่ทองคำไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือว่าจะเป็นลงเนี่ย โดยเฉพาะตอนที่ทองคำทะลุประมาณ 4,000 อะไรประมาณนี้นะสำหรับผมเลยนะครับ เป็นวิธีคิดแล้วก็วิธีการสำหรับผมคือ คิดง่ายๆเลยครับ แค่ follow trend ครับ เพราะมันมี mindset หนึ่งก็บอกว่า trend is your best friend of trader คือเทรนเนี่ยคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเทรด ฉะนั้นครับโจทย์เดียวคือณปัจจุบันเนี่ยออเดอร์ sell ผมน้อยมากนะครับ คือย่อแล้ว buy ย่อแล้ว buy ย่อแล้ว buy เท่านั้น เพราะผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเทรนด์ฝั่งไหนเนี่ยแม่น้ำไหลไปฝั่งนั้น คือ ผมจะไม่ พายเรือสวนอย่างแน่นอน คือพูดง่ายๆครับ คือการสวนเทรนด์เนี่ยเหมือนกับการขับรถสวนเลน อันตรายมากครับเฉี่ยวชนมาเนี่ยมีโอกาสตายได้ ถ้าเป็นการเทรดเนี่ยคือพอร์ตแตกนั่นแหละครับ ฉะนั้นครับ โจทย์เรียบง่ายมากวันนี้นะครับ Trend is your best friend นะครับ เทรดตามเทรนด์นะครับ จะได้ ตามเจ้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ EP นี้ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้นะครับ ติดตามช่อง Pok Innovest ไปด้วย แล้วเราจะเอาคอนเทนต์ดีๆเอาความรู้ดีมาฝากเพื่อนแบบนี้อีกหลายคลิปนะครับ ไปกันต่อ let's go ครับ